วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องขโมยดวง จากเรื่องเล่าดังในมุมมองของนักโหราศาสตร์นะคะ ในการดูดวงชะตาแบบลัคนาราศีว่ามันมีจริงไหมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ by เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ การขโมยดวงในมุมมองทางโหราศาสตร์นะคะ เราต้องทราบกันก่อนว่าดวงในมุมมองทางโหราศาสตร์นั้นเกิดจากอะไร ซึ่งดวงนะคะ มันเกิดจากการกระทำของเราหรือว่ากรรมในอดีตนั่นเองค่ะ ซึ่งดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันได้ขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบันหรือว่าการทำบุญในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะสังเกตว่าเวลาที่เราดูดวงในแต่ละที บางทีคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ตรงเลย ทั้งๆที่แบบว่าดวงจะดี แล้วทำไมไม่ดีเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าในปัจจุบันคุณไม่ทำบุญเลย บางทีบางครั้งเวลาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้ว่าจะเอาบุญตรงไหนมาช่วยเนาะ ด้วยเหตุนี้จึงมองว่าการขโมยดวงมันไม่มีจริงค่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครสามารถ อ่าขโมยการกระทำของเราหรือว่ากรรมที่เราเคยทำเอาไว้ได้ แต่เหตุการณ์ที่เกิดมองว่ามันเกิดจากการทำของ มากกว่านะคะ ซึ่งการทำของนั้นจะใช้แต่วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างเดียวได้ไหม สำหรับเน่มองว่าไม่ได้ค่ะ แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งของนำพาหรือการรับอะไรบางอย่างมา นั่นเอง ซึ่งสิ่งของที่จะใช้นำพานะคะ ก็จะมีที่เราจะได้ยินกันเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้กันก็จะมีเส้นผม เล็บ หรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นของใช้ของคนคนนั้นโดยใช้วิญญาณเป็นการนำพาหรือว่าจูงจิตจูงใจนั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้วิญญาณในการนำพาหรือจูงจิตจูงใจนั้น มันเหมือนกับว่าคล้ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนโดนใจทำให้เราคิดถึงแต่คนคนนั้นเนาะ แล้วเมื่อเรามีวิญญาณที่อยู่ใกล้ๆ มักจะส่งผลให้เขาเรียกว่าคนที่ถูกวิญญาณที่เป็นพลังงานลบเข้าใกล้จะส่งผลให้เหมือนกับว่าทำให้ป่วยได้นะคะ ลองสังเกตดูดีๆ มันก็จะมีเหมือนอาการอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไปนะคะ และเมื่อจิตเราคิดถึงอะไรมากๆ เมื่อตายไปเราก็จะไปอยู่ณที่ที่นั้นเนาะ และนอกจากการจะใช้สิ่งของในการทำหรือในการนำพาดวงวิญญาณแล้ว ยังสามารถที่จะมีวิธีการก็คือการที่เรารับบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลที่แน่ชัด เรารับมาอันนั้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดการโดนของได้ค่ะ ซึ่ง อ่าในมุมมองของการที่พยากรณ์ดวงชะตาในลักษณะของหลักโหราศาสตร์นะคะ ส่วนใหญ่ที่สังเกตเห็นคนที่จะมีโอกาสของการโดนอะไรพวกนี้ได้ง่ายก็คือจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คนคนนั้นดวงชะตามีดาวราหู หรือดาวเสาร์โยกถึงลัคนานั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราถูกดาวราหูหรือดาวเสาร์ถึงโยกถึงลัคนาเนาะ มันจะทำให้เราหวั่นไหว หรือว่าสิ่งพวกนี้จะจูงใจเราได้ง่ายนะคะ อ่าไว้คลิปหน้าจะมาพูดถึงว่าหากเรารู้สึกว่าเราโดนของหรือรู้สึกว่าดวงตก หรือมีดาวราหูหรือดาวเสาร์ถึงลัคนา เราควรแก้ไขยังไงโดยที่อ่าไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์แก้ดวง แต่เราสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเราเองนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากธีมไลน์นะคะลายน่ารักน่ารักสำหรับคนที่ชอบสายเทพ หรือลายสายเทพที่น่ารักน่ารักนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ